สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wips Team นาทีนี้แท็กซี่หล่อไม่บอกต่อไม่ได้แล้วกับคนนี้เลยนะครับอืมอีแจฮุนคือแบบงานดี ในเรื่อง Taxi Driver เป็นเรื่องราวขององค์กรชื่อว่านกสีฟ้าที่รวบรวมเหล่าผู้เสียหายจากคดีฆาตกรรมต่างๆ ไว้เพื่อแก้แค้นและช่วยเหลือเหยื่อที่กำลังบอบช้ำและต้องการความช่วยเหลือ เรื่องนี้นำแสดงโดยอีแจฮุน รับบทเป็นคิมโดกิ แท็กซี่สุดหล่อมาเท่ที่จะทำให้สาวๆกรี๊ดกราดใจละลาย ต้องบอกเลยว่าในเรื่องเนี่ยนางเนี่ยเก่งเกินไป ไม่รู้เก่งไปไหนคือแบบประมาณสิบรุมหนึ่งยังเอานางไม่ลง ด้วยความที่แบบเออนางเคยเป็นนายร้อยเก่าอะนะคงฝึกมาดีที่ชีวิตเกิดพลิกผันทำให้กลายมาเป็นนักล่าฆาตกร เอ้ามันเป็นไปได้ยังไงนี่ เอาเป็นว่าเราไปฟังสปอยกันเลยดีกว่าว่าเนื้อเรื่องข้างในเนี่ยมันจะแบบ อืมสนุกขนาดไหนไปฟังกันเลย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อแม่ของคิมโดกิพระเอกของเราถูกฆ่าอย่างเลือดเย็นภายในบ้าน คิมโดกิที่กลับมาจากโรงเรียนนายร้อยกำลังกดกริ่งเรียกแม่ให้ออกมาเปิดประตูบ้านให้ กลับพบว่าประตูบ้านถูกล็อกอยู่ จึงได้เข้าไปในบ้านและเห็นแม่ตัวเองนอนแน่นิ่งเป็นศพอยู่ภายในห้องครัว หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่จับฆาตกรได้ ทางเจ้าหน้าที่ได้นำตัวฆาตกรมาจำลองเหตุการณ์ เพื่อใช้ในการประกอบคดี คิมโดกิเห็นท่าทีของฆาตกร แล้วเกิดรู้สึกฉุนเฉียวอย่างรุนแรง จึงได้บุกฝ่าเจ้าหน้าที่ ใครเข้ามาขวางทางพระเอกของเรา โดนซัดหน้าหงายเป็นรายบุคคลเลยทีเดียว ตำรวจรู้ว่าคุมไม่อยู่ จึงได้ยิงปืนช็อตไฟฟ้าใส่พระเอกของเรา จนนอนแน่นิ่งไปกับพื้น พระเอกมองไปที่ฆาตกร และบอกว่า จะล้างแค้นให้ได้ ฆาตกรเห็นแบบนั้นจึงเย้ยว่าถ้าแน่จริงก็เอาเลย แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสหรือเปล่านะ พร้อมกับหัวเราะเยาะพระเอก ไม่นานหลังจากเหตุการณ์นั้น ฆาตกรก็ได้ฆ่าตัวตายในเรือนจำ คิมโดกิที่ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปกับชีวิต เขาจึงคิดที่จะกระโดดสะพาน แต่ทันใดนั้นเองเหลือบไปเห็นนามบัตร Taxi Driver ที่เขียนว่า อย่าตายนะ แก้แค้นสิ เราช่วยเอง เมื่อติดต่อไป พระเอกจึงได้รู้จักกับจังจุงซุน ผอ.องค์กรนกสีฟ้าที่คอยช่วยเหลือผู้เสียหายจากคดีฆาตกรรม แต่เบื้องหลังขององค์กรนี้ก็คือการตามล่าฆาตกรมาลงโทษและขังไว้ในคุกขององค์กรจนกว่าจะสำนึกบาปของตน ภายในเรื่องเนี่ยทุกคนจะได้รุ้นระทึกไปกับการตามล่าฆาตกรแบบแอคชั่นบู๊ล้างผลาญแบบถอยถอย ต้องบอกเลยว่ามันมากๆ คือแบบผมดูแล้วแบบโอ้ยอินอะบอกเลยว่าใครที่ชอบแนวแอคชั่นห้ามพลาดเด็ดขาดกับเรื่อง Taxi Driver เรื่องนี้นะครับหาชมได้ใน วี ไอ ยู หรือว่า Viu ก็ได้ใครจะเรียกยังไงก็ตามที่สะดวกเลยนะครับผม แต่ก่อนจะจบรายการเนี่ยเรามาแนะนำตัวละครกันหน่อยดีกว่าว่า แต่ละคนเนี่ยรับบทเป็นอะไรบ้างแล้ว มันโดดเด่นยังไงในเรื่อง มาเริ่มกันที่คนแรกเลยดีกว่า พระเอกของเรา คิมโดกิ รับบทโดย อีแจฮุน พระเอกสุดหล่อและแสนจะเย็นชาของเรา ทุกคนผมมีฉากหนึ่งที่แบบอยากเมาส์มันคันปาก คือนางได้รับบทเป็นผู้ชายเย็นชาใช่ไหม แต่ว่ามีภารกิจหนึ่งอะที่นางต้องไปทำภารกิจเป็นครูสอนนักเรียน แล้วนางเนี่ยต้องรับบทเป็นครูซื่อบื้อแล้วก็ทะเลนให้คนเย็นชามันเป็นคนทะเลนมันก็งงๆอยู่นะ แต่ว่านางทำได้มันก็เลยออกมาหานิดนึง ในภารกิจนั้นเนี่ยนางถูกนักเรียนอันธพาลกลั่นแกล้งอย่างสารพัด แต่แบบด้วยความที่แบบนางมีทีมดีอ่ะ เออ นางก็เลยรอดปลอดภัย ไม่งั้นนางคงแบบหงุดหงิดแล้วก็ซัดนักเรียนนะหน้าหงายไปแล้ว คนต่อมานะครับ สาวสวยแอนกอน แอนโกอึนนะครับ รับบทโดยพิโอเยจิน โปรแกรมเมอร์สุดแสนจะน่ารัก ทุกคนคือแบบผมหลงนางมากอะนางแบบน่ารักน่ารัก บทของนางคือโปรแกรมเมอร์ที่จะคอยเจาะระบบต่างๆ และช่วยเหลือพระเอกให้ทำภารกิจได้อย่างลุล่วง นี่ก็แบบอินจนแบบอยากให้นางเป็นนางเอกอะไม่รู้ว่านางจะเป็นนางเอกไหมหรือว่าคนอื่น ไอเราก็ไม่แน่ใจเราก็แบบได้แต่เชียร์ไปก่อน <laughs> หรือว่าอาจจะไม่มีนางเอกเลยก็ได้ คนต่อมานะครับ คังฮานารับบทโดยอีซอม อัยการหัวดื้อที่จะไม่ยอมให้อิทธิพลต่างๆ จากแก๊งมาเฟียหรือว่าใครหน้าไหนก็ตาม มาอยู่เหนือกฎหมายโดยเด็ดขาด ตบมือให้เลย นางคือแบบพร้อมบวก พร้อมบู ในเรื่องเนี่ยนางก็จะแบบสงสัยองค์กรนกสีฟ้าว่าแบบเออสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะว่ามันเป็นฝีมือใครกันแน่ คนต่อมาจังจุงซุนรับบทโดยคิมอึมซองผอ.องค์กรนกสีฟ้าที่เป็นคนแบบวางแผนในการทำภารกิจต่างๆ และคอยรับเรื่องจากเหล่าผู้เสียหายที่ได้รับความบอบช้ำจากเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกลั่นแกล้งในโรงเรียน การฆาตกรรม หรือแม้แต่เหยื่อที่ไม่รู้จะพึ่งพาใคร แม้แต่ตำรวจก็พึ่งพาไม่ได้ และคนสุดท้ายพักซุงมี รับบทโดยชาจียอน คนนี้ต้องบอกเลยว่านางไม่ธรรมดาจริงๆ นางปล่อยเงินกู้ให้กับทุกคนโดยมีข้อแม้ว่าต้องคืนทุกบาททุกสตางค์ ถ้าคืนไม่ครบหรือหนีนางจะตามล่าสุดขอบโลก ต่อให้ตายหรือยังไง นางก็จะเอาเงินคืนให้ได้ ไม่ว่าจะจากญาติๆหรือว่าจากคนที่มีสายเลือดเดียวกับผู้กู้ นางก็จะไปเค้นเอามาให้จนได้ ต้องบอกว่า เจ้านี่น่าเลือดที่สุดแล้ว พูดแบบนี้มากๆก็เจ็บคอเหมือนกันนะเนี่ย เอาเลยครับทุกคนวันนี้ผมก็แนะนำกันไปหมดแล้วนะครับ เสียงวันนี้ก็หายไปเยอะเหมือนกัน คือแบบผมพยายามทำเสียงให้มันสนุก คลิปต่อไปผมสัญญาว่าผมจะแบบปรับเสียงให้มันแบบดูสนุกดูลื่นไหลกว่านี้ ตอนนี้ผมต้องซ้อมเสียงไว้ให้มากๆ การกลับมาครั้งนี้นะครับ บอกเลยว่าเราจะเป็นติ่งเกาหลีแบบเต็มตัว ส่วนคนอื่นๆ สมาชิกคนอื่นๆ จะค่อยๆทยอยมา เพราะว่าช่วงนี้เขาติดเรียนอยู่ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ตอนนี้ผมดูไปแค่ สิบห้า ตอน ผมจะไปติดตามนางต่อ สัญญาว่าจะตามนางไปช่วยชีวิต